ไปว่า
อ่ะโอเคนะคะ
ก็ดราม่าเรื่องครอบครัวนะครับ
เอออะไรอ่ะกับดราม่า
คือดราม่าเรื่องครอบครัวเนี่ยต้องบอกว่าเหตุการณ์นั้นเนี่ยคือเราอ่ะมีทริปไปเที่ยวกันที่เขาใหญ่แล้วก็รวมถึงผมพาภรรยาไปเพราะว่าบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวช่วงนี้จะคิวแน่นๆแบบสองสามเดือนแล้วก็เลยบอกว่าเฮ้ยเราไปเที่ยวกันนะอะไรอย่างเงี้ยภรรยาผมก็น่ารักครับใบหม่อนก็พาไปแล้วก็ มันมีเหตุการณ์ที่ ผมเนี่ยไม่ช่วยภรรยา ถือร่มแล้วอุ้มลูกก็คือเป็นแบบจริงๆแล้ว มันมีรูปอื่นที่ที่ถือด้วยครับแต่เขาไม่ได้ลงโซเชียลก็เลยกลายเป็นเข้าใจผิดแต่ทีเนี้ยที่ผมคุยโทรศัพท์อะก็เรื่องหนังเนี่ยแหละครับที่แบบว่าเครียดๆที่ผ่านมาแบบเหมือนต้องดิวแบบ กับทีมงานต่างประเทศดิวกับนู่นนี่นั่นมันก็เลยกลายเป็นแบบเหตุการณ์มันมันคือการทำทำงานที่ ที่แบบต้องต้องรีบปิดดิวให้จบเพื่อให้ขบวนการของหนังมันลงตัวก็เลยแบบอ่า ก็เลยแบบว่าบอกกับภรรยาว่าเธอไม่ได้เครียดใช่ไหมเขาก็บอกไม่ได้เครียดอะไรอะไร
อืม
เสียใจไหมคะเขาด่าเราเขาเข้าใจผิด
โอ้ยไม่เสียใจเลยครับเพราะว่าผมบอกไปแล้วว่าเขาด่าผมได้แต่ต้องไปดูหนังผมด้วย
ว่าเรา
<laughs> ตอนนี้ผมยอมหมดครับใครจะด่าผมแต่อย่าลืมซื้อตัวหนังไปดูเพราะว่าจุดประสงค์ของพวกเราคือ บทบาทของแจ็คตอนนี้มันเป็นเป็นพ่อคนแล้วครับมันต้องโปรเทคครอบครัวให้มากขึ้นแล้วก็รวมถึงเราเราทำหนังเกี่ยวกับครอบครัวด้วยครับเราจึงเข้าใจว่าทุกคนเป็นห่วงหมดภาพภาพตรงนั้นนะครับไม่แปลกที่คนจะด่าแต่หมายถึงว่าเรามาอธิบายเขาในวันเนี้ยเขาน่าจะเข้าใจแล้วเขา
เราได้อ่านคอมเมนต์ต่างๆที่เขา
อ่านอ่านเขาก็ด่าไอ้ไอ้ไอ้ไม่ไอ้เห็นแก่ตัว ถ้าเป็นผัวกูนะกูจะแบบหืมเลิกแน่อะไรเงี้ยผมก็เลยบอก
รู้สึกไงบ้าง
อย่าลืมไปดูหนังครับ
แสดงว่าผ่านตาทุกอัน
อะไรนะครับ
ผ่านตาทุกคอมเมนต์
อ่านนะผมชอบอ่านครับเวลาใครด่าอะไรเราเรารู้สึกว่าเขาเขาดูเป็นห่วงเราจริงๆแล้วเขาเขาดูเหมือนแบบ ให้ความสนใจเราซึ่งซึ่งผมว่ามันเป็นอะไรที่ดีนะครับ
มันบั่นทอนไหมล่ะ
ไม่บั่นทอนครับเพราะว่า เขาเขาดูเหมือนอินกับอินกับความเป็นห่วงเราห่วงครอบครัวเราอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าผมว่าการด่าบางทีถ้าเรามองไปเรื่องในแง่ลบแบบมันจะไม่ดี
ได้คุยกับภรรยาเองไหมครับ
คุยครับภรรยาก็ลงอธิบายว่าไม่มีอะไรพี่แจ็คยังเหมือนเดิมแต่ถ้าสมมติเมื่อไหร่ผมแบบไม่ดีเงี้ยผมจะมาบอกเองว่าผมไม่ดีอะไร
ปกติเราก็ช่วยเลี้ยงอยู่แล้วเวลาไปไหนมาไหน
โอ้ช่วยเลี้ยงครับจริงผมติดลูกมากครับแต่ตอนนี้ผมติดไม่ได้เพราะผมทำหนังไงผมต้องมาแบบ อ่าเอาผลงานดีๆแบบนี้ไปบอกกับครอบครัวในวันที่แบบหนังเข้าโรงว่า พ่อพ่อทำเสร็จแล้วลูกพ่อแบบเหนื่อยมาก เหนื่อยจนแบบโอ้โหผมร้องไห้กับโปรเจกต์นี้เหมือนแบบ ผมเป็นซึมเศร้าเลยอะเหมือนแบบแบบจริงๆก็ไม่อยากเป็นนะแต่เป็นว่าแบบมันดูมีแบบ ไอ้เชี่ยวันนี้แม่งขำวันนี้แม่งร้องไห้วันนี้มันขำอะไรมัน
มันก็เป็นของขวัญให้ลูกครบหนึ่งขวบด้วย
เยอะมาก ด้วยครับเป็นของขวัญให้ลูกครบหนึ่งขวบด้วยในในการที่แบบว่า มีพ่อที่มีหลายอาชีพเพิ่มเติมจากในวงการบันเทิงที่เล่นละครเล่นหนังอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ หนังเรื่องเนี้ย ผมมองว่า ผมรู้สึกเหมือน ผมอยากเห็นครอบครัวครับเขาออกไปดูหนังพร้อมๆกันน่ะมันดูมีความสุขดีเหมือนแบบเวลาเรากลับบ้านต่างจังหวัดเรากินข้าว พร้อมกับพ่อแม่ญาติพี่น้องเราผมว่ามันเป็นอะไรที่มีความสุขมากๆครับก็เลยอยากทำหนังแบบนี้เติมเต็มครอบครัวหลายๆครอบครัวครับ
ย้อนไปวันนั้นนะวันที่เราร้องไห้ออกมา มันไปถึงจุดไหนถึงแบบไม่ไหวแล้วต้องต้องร้อง
มันร้องไห้ออกมาปลื้ม
อืม
ปลื้มกับนักแสดงปลื้มกับทีมงานที่แบบเขาเต็มที่อะครับคือ production นะครับ ที่คุณเห็นเขาเขาเขามานั่งถ่ายรูปรวมกันในวันเนี้ย เขาเขาพังไม่ได้ครับโปรเจกต์นี้เขาพังไม่ได้เพราะว่า ถ้าเขาพังไปเนี่ย ไอเรายังมีงานต่อแต่พี่ๆเขาเบื้องหลังอ่ะ เขาเขาจะไปทำงานตรงไหนต่อใช่ไหมเขาเขาก็เลยรู้สึกว่า ไอ้หนังเรื่องเนี้ย มันได้นักแสดงเบอร์ใหญ่คุณภาพก็จริงแต่เราจะถ่ายทอดยังไงให้ ให้หนังของเราเนี่ย มันมันคุ้มตังกับคนดูที่เขาเสียไปอ่ะเราไม่อยากจะทำหนัง ตบหัวลูบหลังคนดู ให้ให้มันแบบ โอ้ย ไอ้แจ็คเอาดารามาขายแล้วก็ไอ้แจ็ค หนังเข้าโรงมาหลอกคนดูอะไรเงี้ยก็พยายามทำให้เต็มที่เพราะว่าวงการหนังทุกวันนี้มัน มันใหญ่มากขึ้นนะแล้วแล้วมันแบบวงการอื่นมันก็มีแบบปรับ ลงบ้างหรือนู่นนี่นั่นบ้างแล้วสตรีมมิ่งเนี่ยเดี๋ยวนี้ไปขายอ่ะก็ต้องแบบเขาก็วัด engage นะไม่ใช่แบบว่าอยู่ๆแบบทำหนังแล้วแบบอย่าคิดว่าแบบว่าเอาดาราเบอร์ใหญ่มาแล้วคนจะชอบนะก็ก็ไม่ผมไม่ไม่เสี่ยงอะไรประมาณนี้
แสดงว่าครั้งนี้ก็คือนี่คือความตั้งใจ
มีความจริงจังแล้วตอนนี้
จริงจังของแจ็คแฟนฉันล้วน
ถ้าเปรียบเทียบ ผมรักลูกกับเมียกับครอบครัวพ่อแม่ผมหนังเนี่ยก็ผมก็รักเหมือนครอบครัวเลย แบบรักมากๆด้วยเพราะว่า ถ้าผมพิสูจน์ตัวเองเรื่องนี้ได้อะเรื่องต่อไปอะ ผมขอพักก่อน
เอาทุกคนทำต่อเลย
ผมเหนื่อยมากเพราะว่ามันแบบมันเหนื่อยแล้วมันแบบว่า
ๆเออ
มันท้าทายนะผมว่าผมก็ทำครบมาเกือบทั้งหมดแล้วอ่ะผมรู้สึกว่า
เออ
พี่ๆวงการภาพยนตร์อ่ะคงให้กำลังใจผมแหละเพราะว่า พี่ๆเขาก็อยากเห็นเด็กเจนใหม่เติบโตนะเหมือนผมเนี้ย ผมก็อยากเห็นเด็กเจนใหม่แบบโชว์ของหรือแบบไปไปเมืองแบบ เมืองนอก อย่างหลานม่าเงี้ยเขาก็แบบโอ้ยเด็กเจนใหม่แบบที่ไม่ใช่ผู้กำกับที่เราเคยเจอ เก้าสิบ น่ะ เขายังไปแบบออสการ์ได้อะไรเงี้ยเราก็ยินดีกับกับกับกระบวนการของหนังไทยอ่ะเพราะว่าหนังไทย ผมว่ามันมีเสน่ห์ตรงที่ เพียงแค่เราอย่า ไม่ให้เกียรติคนดู
อ่า
เวลาเราทำหนังเราต้องให้เกียรติคนดู
เรียกว่าเราลุ้นไปออสการ์
เจ๊งไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้
คุ้มงบคุ้มงบไปเท่าไหร่
ก็ประมาณหนึ่งครับประมาณหนึ่งเลยแหละแล้วเพราะว่าหนึ่งมันมีกระบวนการของการการจ่ายของ ดารา มันก็เยอะอยู่ครับแต่แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งคือเรามีทีมฉายแสงเพราะว่าเราไม่ได้จอยเวนเจอร์กับค่ายหนังใหญ่ๆแต่เรามีฉายแสงเนี่ยคอยจัดจำหน่ายให้เราซึ่งทีมฉายแสงเขาได้คุณภาพอยู่แล้วจากจากที่เขาเคยทำ ทีมอื่นๆมาที่ได้หลายร้อยล้าน
อ่า
แล้วรวมถึงคุณต้นฉายแสงเนี่ยเขาเขาให้เกียรติกับเราเพราะว่าเขาขอมาร่วมด้วยเลยเพราะเขาชอบในโปรเจกต์อันนี้แล้วเรามีการคุยกันแล้วคุณต้นแกก็แบบเฮ้ยโอเคอะไรเงี้ยครับแล้วก็ความน่ารักของ หนังเรื่องนี้ก็คือ ผมกับเพื่อนนะครับเอ็กซ์ครับเรียนม.รังสิตด้วยกันแล้วก็เรียนภาพยนตร์ด้วยกันแล้วก็โดยมีพี่บอลเนี่ย ดวงดวงก็ดีนะ
สมพงษ์
ได้พี่บอลมาช่วยอีกก็เลยกลายเป็นแบบ ยี่สิบปีในวัยนั้นพี่บอลมัน กำกับเราเล่นหนังแต่ยี่สิบปีผ่านไปมันเป็นแบบ อ่าพี่บอล มาช่วยเรากำกับแล้วอะไร
ถึงใจเนาะ
ครับลองดูพี่ฝากด้วยครับ
เออ
แหวนใหญ่มาก
เออ
แจ็คขอย้อนกลับคำถามเดียวเรารู้สึกไงที่แบบว่าชาวเน็ตมาช่วยเราเลี้ยงลูก
อ๋อรู้สึกไงครับพี่พี่ชาวเน็ตมาช่วยเราเลี้ยงลูกรู้สึกดีครับเพราะว่าเขาเอ็นดูลูกเราดีกว่าเขาแบบไม่สนใจครับอย่าอย่าไปเกลียดลูกผมพอคอมเมนต์ได้เลยครับแล้วก็ตัวตัวผมไม่ติดอะไรเลยครับ
โอเคค่ะ
สักคนไหม
โอ้โหขอทำหนังก่อนดีกว่าครับตอนนี้
เอาไม่ทำลูกเหรอ
ตอนนี้เอาตรงในหัวมีแต่หนังครับ
เออ
ใครเปิดหนังโป๊มายังอารมณ์ไม่ขึ้นเลย
โอ้โห เหรอ
ทำหนังอย่างเดียวครับ
มันเครียดขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ใช่ครับเพราะว่ามัน มันเป็นขบวนการของการเตรียมตัวครับมันเลยเหนื่อยแต่เดี๋ยวพอออกกองปุ๊บก็จะเป็นอีกอีกอีกโหมดหนึ่งของผมที่ที่แบบเออแม่งจะต้องตลก
อ่า อีกม้วนหนึ่ง สัญญากับหน้ากล้องไว้แล้วนะว่าจะไม่กำกับออนไลน์อีกแล้ว
ไม่มีครับโอ้ยนี้เต็มเต็มเรื่องเลยครับเพราะว่า
เออ
ไปทุกคิว คุมเอาใจมีมอเตอร์โฮมให้ดารามีแบบโอ้ยแบบ
โอ้
ลงทุนเยอะ
มันถ่ายหน้าร้อนไง
อ่า
เดี๋ยวดาราตายมาฮิตโตก
ยุ่งอีก
งานเข้า
กูบาปีกูบาปี
คนไหนต้องดูแลเป็นพิเศษครับ
ฮะ
คนไหนต้องดูแลเป็นพิเศษ
คนไหน
ทุกคนครับเพราะว่าทุกคนให้เกียรติหมดเด็กก็ต้องเด็กก็ต้องดูแล
โอเคนะ
แล้วนักแสดงเรื่องนี้ได้ค่าตัวทุกคนเนาะ
ได้หมดครับได้เยอะด้วยครับ
โอเคครับ
โอเคขอบคุณแจ๊คขอบคุณ
thank you มากนะพี่ thank you มากครับพี่พี่
อาจะให้รู้เลยนะคะตอนนี้นะหนึ่งสองอีกรูปนะ
พ่อ
จากนี้นะ
พ่อ
อ่ะกล้องนี้ต่อจ้ากล้องนี้กล้องนี้
คุณพ่อเหนื่อยมาก
คุณพ่อเหนื่อยมาก
นะหนึ่ง กล้องนี้นะหนึ่ง
คุณพ่อไม่ได้นอนตากุ้งยิงด้วยเห็น
อีกรูปอีกรูปหนึ่งนะแจ๊ค
เพิ่งหาย
เห็นดูดิ
แจ๊คอีกรูปนะ
คุณแจ๊คเธอออกมาข้างหน้าหน่อย
แจ็คขอกล้องนี้ได้ไหม
อ่ะดูเมียเหรอ
ดูเมีย
คุณพ่อนอนน้อย
คุณพ่อนอน
พ่อนอนน้อยเนาะ
พ่อไหวไหม
ครับพี่
เดี๋ยวแบบแจ็คของตรงนี้นะคะ
สู้ หมูหมูไม่ได้
ดูดิ
แต่ต้องนี้หน่อย
ใน ในคอนี้มีกี่สำนักก่อน
ขอกล้องนี้นะครับ
นี้ พระอาจารย์นนท์ให้มาเป็นโลกที่นั่นทำเลยแล้วก็พ่อชำนาญ
แจ็คถ่ายรูปก่อน
วัดเชียง
แจ็คกล้องนี้นะครับ
แจ็คตรงนี้นะ แจ็คของไม่เดียวเลยนะ
คุณยายกล้องนี้ไหมครับเอากล้องนี้ด้วยกล้องนี้ด้วยดีครับผมครับ
แจ็คต้องนี้ต่อนะ ได้ไหม
เอานี้นะครับ
ได้ไหมนี่